อ่า สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
หลังจากล่ำบวงสรวงแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้แม่คู่ก็ได้ล่ำบวงสรวง แล้วก็มีแม่เก็บเพชรแล้วก็มีแม่จำศีลนะครับ
แม่จำศีล
เพื่อนได้มาล่ำบวงสรวงขอโชคขอชัยจากปูนะครับ ได้เกิดความมหัศจรรย์ครับพ่อพี่น้องครับ ปูนาค มาลงแม่คู่นะครับ เขียนโตเลขให้จังๆเลย แต่บอแมนแต่แค่นั้นนะครับ ธูปมีผมจุดน้ำเนาะบุญพารวยนี่จุดธูปไว้
ครับครับ
อ่าคือการหนึ่งแล้วก็แม่คู่จุดการหนึ่งแต่เลขแม่คู่ ธูปของการไม่อ่าธูปการแม่คู่จุดเนี่ย มีเลขทั้งสองฝั่งครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาเข้าไปเบื้องด้านในกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขตัวไหนเห็นกันชัดๆเบื้องกันพร้อมๆ
ครับ
ไปมามาเบื้อง
ไปครับ
อันนี้เป็น อ่าตัวนี้เป็นธูปก้านที่ผมจุดนะครับก้านที่ผมจุดนี่เป็นเลขสองสี่แปด นะครับ ความมหัศจรรย์เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งทั้งฟังพุ่นกากาจิมีธูปแม่คู่อีกรอบนึงนะครับ อ่าธูปที่ผมจุดนี่คือเป็นสองสี่แปดพ่อพี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพินิจพิจารณาเบิ้งเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่า ส่วนธูปที่แม่คู่เขียนอ่าที่แม่คู่จุดนะครับเอาผิด
แม่ผู้จุด
ครับ
ทั้งแม่คู่ได้เขียนเลขนั่นนะผมก็เลยหลงสาวมา
ครับ
ทั้งมีเป็นเลข อ่าที่แม่คู่จุดธูปไว้นะครับ เป็นสี่สองคือกันครับ แต่ว่าเป็นสี่สองเก้า
ครับผม
ลางคนเห็นเป็นสี่สองศูนย์ว่าสั้นในส่วนตัวเลข แต่ที่ความพิสดารไปก็นั่นอีกฝั่งหนึ่งก็มีตัวเลขครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทั้งหลัง
ครับ
อ่าเลขที่ออกตัวเก้าอีหลีบ่คือเป็นแต่เปียงบ่เปียงเงินแต่กันออกแต่ตัวนี้
นี่บ่ครับ โอ
อ่า
้
อ่าอีกฝั่งด้านหลังครับพี่น้องครับ ฝั่งด้านหลังก็เป็นสี่สองเก้าเหมือนกันนะครับ ถ้ามองดีๆจะเป็นสี่สองศูนย์นะครับ ฝั่งนี้นะครับธูปการนี่คือธูปแม่คู่จุดนะครับธูปการแรกคือบุญพารวยจุดครับพ่อพี่น้องครับ
เนาะ
อ่า
โอ้เห็นชัดเจนเนาะ
แล้วก็ มีความปาฏิหาริย์ไปก็นั่นนะครับ ช่วงที่ทำพิธีมีหลายท่านหลายคนมองมาทั้งองค์ปูมุจลินนะครับ องค์พญานาคนะครับ ก็ได้มาเห็นเลขสี่นะครับอยู่ตำแหน่งนี้เลยครับ นี่แหละครับ เลขสี่อย่างสวยงามเลยครับนี่ เลขสี่อยู่ตำแหน่งนี้ตัวบักไงมังเกิ้ง ครับปูเพิ่นสิให้โชคให้ชัยเพิ่นสิอยากเฮ็ดเก็บเพิ่นให้แล้วอีหลีบ่ อยากปั้นอยากสร้างให้แล้วอีหลีบ่เนาะ อ่านี่บ่โอ้นี่ว่าซี่นี่บ่เออผมซี่ไก่ อ่า อ่านี่ครับซี่นี่ครับถ้าเบิ่งในกล้องก็ค่อยสิเห็น นะครับ ด้านหลังนี่ผมสังเกตเห็นว่าว่าเปลี่ยนสองกับหนึ่งแหละครับ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งอ่านนี่ก็คือมโนไผมโนมัน อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดเห็นแอดเห็นเป็นซีพอพี่น้องเห็นเป็นตัวใดกะลองวิเคราะห์พินิจพิจารณาผู้ใดเห็นเป็นตัวใดมีความเห็นต่างกะคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับให้แนวทางกันไปสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าครับ เอาอันนี้ในส่วน เลขที่องค์ปู่มุจลินเด้อครับนี่ครับพอพี่น้องเห็นไกลๆก็คือสีเหลียวเห็นเห็นเป็นเลขสี่นะครับแต่ว่าตัวหลังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวใดพอพี่น้องเห็นตัวใดก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง ครับ แต่ว่าสำหรับในส่วนองค์พญานาคนี่ก็สร้างเพิ่นก็ ค่อยเฮ็ดไปครับ อ่าเนื่องจากว่าช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมาฝนตกก็เลยชะงักไว้ นะครับเนี่ย พายุออกนี่ก็คือสิได้เริ่มลุยต่อนะครับก็ฝากฮอดฝากถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคนที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมานะครับตอนนี้ก็ งบประมาณก็ได้มีอยู่ประมาณสองสามหมื่นแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าองค์พญานาค อ่าเพิ่นสิใช้งบประมาณอยู่หนึ่งแสนบาทซึ่งแอดว่าสิซอยอ่าสิเป็นอ่า เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นหยัง อ่า แอดที่เป็นเจ้าภาพนะครับที่เป็นหัวที่เป็นหัวให้นะครับเด้อคือสิผ้าเฮ็ดผ้าสั่ง องค์หนึ่งนะครับซึ่งองค์หนึ่งก็ยังบ่มีงบประมาณนะครับองค์นี้คือเรื่องขาดเหลือเท่าใดแอดก็สิออกใจให้มันครบนะครับในส่วนองค์นี้ส่วนองค์นั้นก็ยังบ่ทัน ไปใส่มาใส่ดอก อ่า ก็รอจตุปัจจัยในส่วน การเฮ็ดการสร้างจากพ่อพี่น้องอยู่
<coughs> ธูปนี่นะครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ธูปบุญบนพระรวยจุดกับสองสี่แปดได้พี่น้องเด้อ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เห็นมาเนาะ เอฟ ซี นะสองสี่แปดพี่น้องสองสี่แปด อืมส่วน บุญพระรวยเด้อชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อืม นี่ชอบก็จัดได้พี่น้องเด้อนี่นะ ห้องนี้ยัง ขัดกับพานพี่น้อง แอดว่ามันสุดยอดเลยท่านครับ มานี่ นี่คือส่วนบุญพระรวยจุดครับ อีกส่วนหนึ่งนะพี่น้องเด้อ แอดก็สิพาไปเบิ้งของ ร่างทรงปู่ดำเนาะครับเนาะจุด คือบุญพระรวยจุดเด้อธูปดอกนี้ครับ ธูปอันนี้ก็เป็น ร่างทรงปู่ดำแล้วครับมีคู่ปู่ดำเนาะพี่น้องเนาะ สี่สองเก้าพี่น้องสี่สองเก้าครับชัดเจนเลยครับ อืมสี่สองเก้า เลขสองอยู่กลางครับเลขเก้าอยู่ท้ายครับ นี่สิไล่ขึ้นยังเทิงหมดครับ เก้าสองสี่ แต่แล้วแต่พิจารณาจะเวคครับ ให้เริ่มจับน่าจะไปเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแน่นอนนะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมดาครับ มามักกับผ่านเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามากก็ยังเอาพี่น้องเนาะ แล้วขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อทุกคอมเมนต์นะครับน่ารักทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ยังเล่า มื่อนี้แม่คู่ปู่ดำนี่ เพิ่นว่าเพิ่นพักผ่อนนะครับยินว่าเพิ่นว่าเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะหยุดสักก่อนเนาะ ถึงน้อยนะครับ น่าจะเป็นทั้งน้อยทั้งเล่าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนด้านหลังได้พี่น้องเด้อถูกมันนี้มันแปลกอยู่ที่ว่าด้านมีมีทั้งสองด้านนะครับเนาะ มีทั้งสองด้านเลยพี่น้อง อืม ด้านหน้าจะเป็นทั้งนี้ครับนี่มีด้านหน้าได้ครับนี่ครับ สี่สองเก้าในด้านหน้าครับมาเบิ่งด้านหลังมาสิเป็นแบบไหนได้ครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งนั่น นี่ครับด้านหลังได้ไปเนาะพี่น้อง แอดจะมาถ่ายข้างหลังให้ โอ้เหียงจังหน่อยกัน สี่สองเก้าคือกันพี่น้อง โอ้แมนสี่สองศูนย์บ่ครับ ผมว่ามันเลขศูนย์แหละครับ แอดว่ามันเลขศูนย์เนาะ คงสิชัดเจนเนาะ ตัวที่สามตัวข้างล่างมันจะบ่ชัดเจนไปไหนนะครับเนาะ มันจะเป็นเลขศูนย์มากกว่าครับเก้าคือสี่บ่แมนนะครับมันเป็นกลมๆเลยไหมครับ มันเป็นดำๆกลมๆเนาะครับเนาะคงจะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนี่ไงนี่ประมาณนี้ ชัดเจนบ่เนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเอา นี่แหละประมาณนี้แหละครับ เบิ่งเอาเด้อครับพร้อมคอมเมนต์ออกมาครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ มันตรงกันนะหน้าทั้งทั้งหน้าทั้งหลังไหมครับ เอา คงชัดเจนเนาะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อืมทางช่องก็ชนะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเนาะ อ่าพฤติกยว่ากันครับ ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอืม มามักกับพานนั่นแหละพี่น้องเนาะ ขอบคุณในประเทศต่างประเทศด้วยพี่น้องทุกคอมเมนต์ครับเอ็ดก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์แหละพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าเอสเอสพีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดังย่องเนาะพี่น้องเนาะอ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับให้กับแอดเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้บ่ว่าหลอยใหญ่ห่างครับ คลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะ เด้อย้ำย้ำเด้อครับไอ้แม่คู่นี่ ทั้งง่อยทั้งเล่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหยุดสะก่อนส่งเมยขอตัวส่งเมยสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาว่ากันนะพี่น้องเนาะเอา